เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมทักทายพูดคุยกัน หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาสอบถาม ก็เต็มใจนะครับไม่ต้องเกรงใจกันนะครับก็ส่งเหรียญเข้ามาเพียงแต่ว่าขอนิดนึงเพียงแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ครูโด่งอยากให้เพื่อนๆพี่น้องถ่ายภาพหรือวิดีโอให้มาชัดๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนส่งเหรียญให้มาสอบถาม หรือว่าบางทีไม่ได้เชิงสอบถามนะครับให้ช่วยประเมินราคาให้แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งเหรียญหรือว่ารูปภาพเข้ามาเนี่ยคือเรามองไม่เห็นเลยแล้วก็มองไม่ชัดด้วย พอ เอามาขยายมองไม่ชัดเราก็ไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ยังไงก็ทำความเข้าใจเนาะแต่ว่าก็ยินดีที่จะ พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหมดเพียงแต่ว่าอาจจะตอบช้าไปนิดนึงก็อย่าโกรธเคืองกัน ในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับไม่ต้อง มีอะไรมากมายเลยดูเพียงแค่ปีพศ สองเหรียญครูโด่งให้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวก่อนที่จะเข้ามาพูดถึงรายละเอียด ของ เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อมาที่ ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับก็ลองลองดู แต่ก่อนอื่นนะครับอย่างที่บอกนะครับครูโด่งวันนี้ขอนำอีกหนึ่งเหรียญที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งมาขาย จำหน่ายเยอะมากนะครับนั่นก็คือเหรียญที่ เห็นไหมครับเดี๋ยวครูโด่งอนุญาตนะ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม นี่คือเหรียญที่มีเรือ สองลำนะครับเป็นเหรียญมีเรือเนื้อหรือว่าเราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกิน ตอนนี้มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งมา ขายจำหน่ายเยอะมากนะครับบางทีก็เป็น เหรียญที่ ครูโด่งไม่ได้ประกาศรับซื้อสำหรับเหรียญมีเรือนะครับก็มาเสนอขายบ้างสองร้อยบ้างสามร้อยบ้างก็ต้องบอกนะครับว่าเหรียญมีเรือเนี่ยปัจจุบันนี้ราคาไม่สูงนะครับราคาเล่นกันก็อยู่ที่ ยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญแต่ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญก็แนะนำเพื่อนๆพี่น้องนะครับช่วงนี้ให้เก็บเอาไว้ แล้วก็คือคนซื้อน้อยด้วย นี่ครับผมเป็นเหรียญมีเรือหรือว่าเหรียญเนื้อเกิน แล้วก็มีเหรียญอีกหนึ่งประเภท ซึ่งครูโด่งต้องเน้นย้ำเน้นเตือนสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ นั่นก็คือเหรียญ เนื้อเกินแบบเนี้ยเห็นไหม นี่ครับผมอย่างนี้เราอาจจะไม่ได้เรียกว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับต้องใช้คำว่าเหรียญ โคตรเนื้อเกิน นี่ครับผมจริงๆครูโด่งก็เคยทำคลิปเอามาสอนนะครับ เอ่อแล้วก็แนะนำเป็นการแบ่งปันความรู้กันเนาะเหรียญแบบนี้ลักษณะนี้ เครื่องจักร แม่ตรา แม่พิมพ์หรือกระบวนการผลิต ไม่สามารถทำให้เนื้อเกินออกมาแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทักทายเข้ามาเหรียญเนื้อเกินโอ้โหเวอร์วังอลังการมโหฬารบาระทึกอย่างเงี้ย ครูโด่งขอปฏิเสธเพราะว่าเหรียญนี้อย่างที่บอกนะครับเครื่องจักรแม่ตาแม่พิมพ์ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นแบบนี้ได้ แต่เหรียญ เกิดขึ้นแบบนี้ได้ก็คือเกิดจากคน ทำขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นเหรียญดัดแปลงเหรียญปลอมแปลง เหรียญแบบนี้ คือการใช้ทองเหลืองเชื่อมติดเอาไว้เชื่อมแต้มเอาไว้นะครับ พอเชื่อมออกมาก็เป็นแบบนี้แหละเท่าที่เห็นนะครับ เนี่ยถามว่าครูโด่งให้ลูกน้องครูโด่งทำได้ไหมก็ได้นะครับแต่เราไม่ทำ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครูโด่งรักแล้วก็เคารพ พระบรมวงศานุวงศ์ในหลวงโดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่เก้านี่ครูโด่ง เทิดทูนพระองค์อย่างสุดหัวใจเพราะฉะนั้น ครูโด่งจะไม่ทำอะไรที่ทำให้เหรียญเสียหายถึงแม้จะมีคนจ้างให้ทำครูโด่งก็ไม่ทำ โอเคนะครับ ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆพี่น้องด้วยเหรียญแบบนี้ คงต้องขออนุญาตนะครับว่าเราไม่รับ โอเคเนาะใครจะซื้อก็ใช้ความคิดพิจารณาเอาก็แล้วกัน สำหรับเหรียญเนื้อเกินทีนี้มาถึงอีกเหรียญสองเหรียญที่ครูโด่งมารับซื้อวันนี้นะครับต้องบอกว่าทั้งสองเหรียญนี้ครูโด่งก็รับซื้อประจำใช้คำว่ารับซื้อประจำเลยนะครับ สำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็คือเหรียญสิบบาทหลายคนอาจจะรู้แล้ว และก็หลายคนก็ยังไม่รู้คนที่ไม่รู้ ก็รับทราบเอาไว้นะครับว่าเหรียญปีนี้พศนี้ครูโด่งรับซื้ออยู่ตลอด นั่นก็คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครูโด่งเชื่อว่าคนที่เป็น นักสะสมเนี่ยโอ้ยร้อยทั้งร้อยรู้เรื่องนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีราคาเกินหน้าเหรียญ แต่คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด หลายคนไม่รู้นะครับว่าเหรียญนี้ ปีนี้พศนี้มีราคา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าขายใครไม่ได้มีแล้วขายใครไม่ได้ สามารถขายให้ครูโด่งนะครับ ปัจจุบันครูโด่งก็รับซื้อเหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญ ต้องยอมรับนะครับว่าราคามันลงมา ครูโด่งก็รับซื้อราคาถูกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ครูโด่งไปซื้อ เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท จากเพื่อนๆ ครูโด่งสามารถหาซื้อได้ในเว็บหรือว่าในเพื่อนๆในกลุ่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นครูโด่งก็รับซื้อ สี่สิบ บาทถึงห้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าเกิดใครจะขายก็อยากให้มีหลายๆเหรียญ มีเหรียญสองเหรียญเนี่ยคือไม่คุ้มค่าส่ง ถ้ามีเหรียญสองเหรียญเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ นี่คือเหรียญผ่านการใช้ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เน้นย้ำนะครับ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ครูโด่งรับซื้อ ตั้งแต่ ห้าร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาท สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เน้นย้ำเหรียญ ยู เอ็น ซี คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน ออกน้ำทอง เน้นย้ำนะครับ ก็บอกกล่าวกันเนาะ นี่คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ผลิตมา เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญ นี่ครับผมก็รับซื้อดูโดยตลอดเนาะ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งก็รับซื้อเช่นเดียวกัน และตอนนี้กำลังเดินทางมา ถ้ามาถึงแล้วเดี๋ยวครูโด่งจะนำมารีวิว ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดู เหรียญที่ครูโด่งมารับซื้อสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ทองเหลือง เนื้อทองเหลืองสีทองเหลืองนะครับ นั่นก็คือเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ คงไม่โฟกัสจำนวนการผลิตอะไรเท่าไหร่ แต่เป็นเหรียญตัวติด ผลิตน้อยลำดับหนึ่ง ลำดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้ ครูโด่งก็รับซื้ออยู่ที่ แปดพัน บาท เหรียญผ่านการใช้ขนาดเหรียญผ่านการใช้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท อาจจะสูงกว่านั้นด้วยก็ได้ถ้าเกิดเหรียญออกน้ำทอง ไม่มีรอยไม่มีเงาสวยๆนะครับ นี่คือสองเหรียญสองพศที่ครูโด่งรับซื้อ แต่ก็อีกไว้นิดนึง เนี่ยครับผมใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ไปดูแล้วอย่าไปเอาปี สามหนึ่ง มาแต่งหัวนะ ครูโด่งมองออกโอเคนะครับนี่คือสองเหรียญสองพศ ก็คือเหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เป็น ยู เอ็น ซี ใครมี ยู เอ็น ซี พร้อมกับเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เป็น ยู เอ็น ซี ถ้าใครมี ยู เอ็น ซี สองเหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อสองเหรียญรวมกัน ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ลองลองดู ใครมีก็ติดต่อมาสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ